ไอเตี้ย ไอเตี้ยไปไหนเนี่ย
อยู่แถวนี้แหละ
ข้าไม่รู้อ่ะข้าเห็นมันวิ่งไปอ่ะ
เอาไงเราจะไป
ข้าเห็นมันตายไม่ใช่เหรอ
สหายเราไปไหนกันเนี่ยข้าส่งนกพิราบก่อน
ข้าอยากได้อลูมิเนียมเหลือเกิน
งั้นท่านต้องไป
ต้องไปขุด
ข้าไปขุดแล้วมันได้นิดเดียวอะข้าว่าอยากซื้อแต่มันไม่มีใครขายให้ข้าเลย
อันนี้ไม่น่ามีใครขายหรอกข้าว่านะ
สิงห์ขนองนาไงล่ะท่าน บุรุษที่ชื่อว่าสิงห์ขนองนาท่านว่าไง
คือใครนะท่าน
คือคนที่ ตีปืนรับหาชุดตีปืน
โว้
อ๋อไอสิงห์ใช่ไหม
ขายชิ้นละ6,000เลยนะท่าน แพงมากเลย
ข้าว่าเดี๋ยวข้าทำเองดีกว่า
ใช่แล้วล่ะข้าว่ามันแพงเกินไป
ข้าได้ของมาบางส่วนแล้วแหละข้าว่าพรุ่งนี้น่ะน่าจะได้นะถ้าดวงดี
อืม อืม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 
เจ้าขาดอะไรนะสหาย
ว่าแต่ข้าจะเอาไอ้นี่ออกไงนี่
ข้าเหรอ
เอาออกไม่ได้จนกว่าเจ้าจะ สิ้นชีพ
เอาไงก็ถือใส่งี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของเราด้วยใช่ไหม
ใช่แล้ว
ข้าขาดแค่ด้ามปืน
ด้ามปืน
โอ้ย
โว้เสียงใครนะ
โอ้ย
บอกไปว่าที่นี่
โอ้ย
ที่ต้องห้ามเข้า
มีคนมาแอบฟัง
เอาไม่ได้ให้เจ้าเข้า
เอ้า โอดเท โอ้ย โอ้ย
ปิดประตูให้ข้าด้วยท่าน
ท่านปิดเองเลยปิด
โอ้โหดูมันพูดจาสินรกเอ้ย
ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้ มัน
แกพูดว่าอะไรนะ แกจะปิดไหมจะปิดประตูไหม
บาดเจ็บอยู่ บาดเจ็บอยู่
ข้านับถึงสาม
จะให้ข้าปิดยังไงล่ะ
สอง จะปิดไหม
ท่านก็หลบทางให้ข้าสิ
เจ้าเดินมายังไงก็ปิดอย่างนั้น
มันปิดไม่ได้ท่านมันติดโต๊ะปา ท่านลองดูสิมันปิดไม่ได้เนี่ย
แล้วเจ้าเปิดเข้าไปทำไม มันเป็นสถานที่ของเจ้าหรือ
เห็นว่ามันเป็นสถานที่สาธารณะนะท่าน
เจ้านั่งลงสิทำไม่ได้ใช่ไหมตอนนี้
ข้านั่งไม่ได้ข้าเจ็บอยู่
คนเข้ามา
โอ้เอาละแกรีบไสหัวไปซะก่อนที่ฉันจะหมดอารมณ์กับแก
สวัสดีท่าน
อะไรนะท่าน
ท่านดีแลนหรือเปล่า
เอาไว้เจอกันท่าน
ท่านดีแลนหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อใช่ท่านว่าไงท่าน
ไม่มีอะไรท่านมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
อืม
ข้าจะมาหาบอร์ดที่นี่นะท่าน
ว่าแต่ท่านมีอลูมิเนียมขาย
มันอยู่ตรงไหนหรือ
บอดเข้าไม่แน่ใจเลยบอด
หรือเปล่า
มดตรงที่นี่มีบอร์ดหรือเปล่าท่าน
ไม่มีว่าแต่ท่านมีด้ามปืนขายไหม
ด้ามปืนหรือมันอยู่ที่สหายข้าท่านอยากได้หรือ
สหายข้าต้องการเป็นอย่างมากเร่งด่วนด้วยนะ
อ๋อเดี๋ยวข้าส่งหาสหายข้าก่อนนะ
ไปเลยลองติดต่อให้หน่อย
โอเคท่าน
แต่ลดราคาให้หน่อยได้ไหม ข้าจะไว้ชีวิต
อืม
หรือเราเอาฟรี
อืมสหายสักครู่
พวกเราขึ้นไปด้านบนดีกว่า
เฮ้ยนี่เจ้ายังไม่ไปอีกเหรอ
ข้าแค่มายืนอยู่หน้าร้านข้าผิดตรงไหนล่ะท่าน
นี่
เจ้าจะไปหรือว่าไม่ไปหรือจะให้ข้าส่งเจ้าไปอีกทีนึง อืม
อืมส่งไปไหนด้วยท่าน
ถึงส่งไปข้าก็อยู่ที่สถานีรถไฟตรงนี้เหมือนเดิม
ไอ้แลน
นี่เจ้าท้าทายอย่างนั้นเหรอท่าน
ข้าไม่ได้ท้าทายท่าน
ไปกันเถอะท่านเป็น
ใจเย็นๆสิข้าเป็นแค่คนที่บาดเจ็บอยู่
ไปไหนอ่ะ
ไปสิท่านอยากไปที่ไหน
ท่านก็ไปยืนที่อื่น
ไปปลูกผักกันดีกว่านะท่าน
รอสหายเรามาก่อน
ท่านจะให้ข้าไปยืนที่ไหนล่ะข้า
เฮ้ยคนนึงอ่ะ
ท่านบาดเจ็บท่านไม่ไปโรงพยาบาลล่ะนั่นนะ
เจ็บอยู่เนี่ยท่าน ท่านอยู่ตรงไหนอ่ะท่านชี้ให้ข้าเลย
ท่านเห็นไหมท่านมายืนอยู่อะไรตรงนี้แต่ตอนนี้เพื่อนข้า
อีกคนนึงอ่ะ
เริ่มไม่พอใจ เรื่องคำพูดของเจ้าเรื่องปิดประตูท่านไม่ทำท่านเปิดแล้วท่านไม่ทำ
แล้วมันยืนอะไรตรงนั้นน่ะ
เปิดทำไมแล้วท่านไม่ปิด ข้าว่า เจ้าต้องบาดเจ็บอีกรอบ
ข้าบาดเจ็บอยู่
ต้องบาดเจ็บอีกรอบหนึ่ง
ท่านเข้ามา อย่าเข้ามานักใช่ไหมเข้ามา
ยืดแขนออกมาท่านยืดแขนออกมา
ให้เข้าข้าไม่ได้เข้า
เหมือนกันน่ะดูก่อนฉันนี่
ให้เพื่อนข้า
ข้างหน้าไม่โดนยิงเลยอ่ะ
ได้ เหลามีดหน่อยได้ไหมยืดแขนท่านออกมา
มาทางนี้หน่อยสหาย
ท่านออกท่านตามเข้ามา
ไอ้โดนยิงไงยิงหรือเปล่า
อยากเข้าอ่ะให้ท่านเข้า
ถ้ามันอยากเข้าให้มันเข้ามา
เอาละมันยังไงสิเพื่อน
อืม
สหายของข้า
โว้วมีคนนั่งอยู่ตรงนั้นเหรอสหาย
อันนั้นมันเมานะปล่อยมันไปมันคอยทำความสะอาดให้เรานะ
ได้เลย โว้วไอ้เจ้าหนู
ไปไหนมาเนี่ย
ข้านึกว่าข้าตายคน
ไอ้หนูไปปิดตูสิ
อู้
เดียว
หนู
ตัวม้ามาแตงคืออะไรอ่ะ
มีคนได้ข่าวลือว่าหมามัดแตงงั้นเหรอ
มันคืออะไรด้วยท่าน
ค่อนข้างที่จะเร็วเลยล่ะตัวเนี้ย
เอาละ
หมามัสแตงเนี่ย
เข้าเรื่องของเรากันต่อดีกว่า
คืออะไรอะแตงกวาเหรอ
ไม่ต้องยุ่ง ไปดูต้นทางสิ
ยังไงนะท่าน
เผื่อนายอำเภอมา
อืม
เอาล่ะท่านจะหายยังท่านจะหายหรือยัง
แกชื่ออะไร
ข้าชื่อดอน
ดูอย่าให้ใครเข้ามาใช่ไหม
เซเรียลี่
ใช่ ท่านใกล้หายหรือยัง
หืมท่านใกล้หายหรือยัง
ท่านใกล้หายหรือยังใกล้บอกใกล้
อีก
เพื่อนข้าถามว่าท่านใกล้หายหรือยัง
หนึ่งนาทีนะท่าน ไม่อยากจะโกหกท่านหรอกอีกหนึ่งนาทีนะ
อีกหนึ่งนาทีเวลาสากลใช่ไหม
ใช่แล้ว
เอาละ เพื่อนข้ายามีดมันค่อนข้าง สึกแล้วนะด้ามมันไม่ค่อยคม เดี๋ยวถ้าเจ้าหายดีเจ้ายื่นมือออกมาให้เพื่อนข้าได้ เอามีดหน่อยได้ไหม เหลาคมน่ะ ให้มันได้รูปหน่อย
ถ้ามันไม่ได้ละท่าน
ได้ไหม
อืม เห็นไหมท่านเพราะว่า
ข้าถามว่าถ้ามันไม่ได้ละท่าน
ไม่ได้ท่านก็ออกไม่ได้
ได้หรือเปล่า
ซื้อไม่ได้ไงท่าน
เจ้าจะบอกว่าไม่ได้สินะ
ข้าว่าท่านคุยกับพวกข้าดีๆดีกว่า
คุยกับท่านดีแล้วคุยไม่ดีตรงไหน
เอาละข้าไม่อยากทำร้ายร่างกายมัน
ไปแล้วข้าไม่อยากจะ ทะเลาะวิวาทกับใครแล้วนะวันนี้ข้าเหนื่อยมามากแล้ว
ข้าก็เพิ่งทะเลาะวิวาทมา ข้าไม่อยากจะมีเรื่องกับพวกท่านหรอก
โอ้ โอ้ ดูคำพูดเขาสิ
หรือ
แค่ตัวคนเดียวนะท่าน
ข้าว่า บอกคนเดียวแล้วข้าจะไปสนใจท่านทำไมล่ะ
ท่านตัวคนเดียวท่านไม่ควรพูดจาอะไรแบบนี้รู้ตัวหรือเปล่า
ถูกต้อง
หืม
เวลาท่านเข้าบ้านคนอื่นท่านควรปิดประตูด้วยรู้ตัวไหม
นี่คือบ้านของท่านเหรอ
เสร็จยังอ่ะ
มันไม่ใช่บ้านข้าแต่มันเป็นโรงเบียร์ถูกไหมประตูมันปิดอยู่คนอื่นเข้ามาเขาก็ปิดท่านไม่ปิดท่านใหญ่โตมาจากไหน
โทษทีมันปิดไม่ได้เมื่อกี้มันติดบาเบียนะ
ทำไมไอ้เตี้ยนั่นปิดได้
เป็นประตู มันเปิดอย่างนั้นได้อะ ก็ปิดเองได้เนี่ย
ประตูนี้สิเนี่ย ประตูเนี่ย
มันต้องเปิดจากด้านในอะท่านถึงจะปิดได้
ข้าเพิ่งจะไปปิดมาไอ้เตี้ยน่ะ สหาย คนเล็กสุดน่ะ
ดูข้านะดูข้า
อะไร อะไรมาทำอะไรน่ะ
อืม นั่นแหละ
จะหายบาดเจ็บแล้วท่านจะทำไงข้าต่อ
อยากรู้เหรอท่าน
เอาละ สหาย ข้าจะนั่ง ดูแล้วกัน
ได้เลย
ข้าขอไปดูไอ้ ขี้เมาตัวนั้นก่อน
ได้เลย
จะฝากดูไอ้กิกกี้มันด้วยเผื่อกิกกี้มันโดนทำร้ายร่างกายนะถ้าเราไม่อยู่กันนะ
เจ้าอยากได้เป็นอะไรดีล่ะหืม ระหว่างมีด กับ อันนี้ ข้าให้เวลาเจ้าคิด 10
ท่านดวลมีดกับข้าดีกว่า
9 8โอ
จะได้
้
สมกับ
โอ้ นี่ท่านท้าข้าดวลมีดอย่างนั้นเหรอ
ใช่นะสิ
ยอมได้อยู่แล้วล่ะสหาย
งั้นเราไปหาที่เงียบๆดวลกันหรือเปล่า
ท่านท้าเพื่อนข้าทุกอย่างเพื่อนข้าไม่ทำฟรีหรอกนะมันต้องมีเดิมพันเดี๋ยว
อืมใช่แล้วล่ะ
เดิมพันเป็นอะไรอะท่าน
เป็นมูลค่าเงินก็ได้
ข้ามีของไม่มากหรอก
เอาเป็นเหรียญก็ได้ท่าน
ไปแล้วคนละ2,500รวมเป็น5,000
ดีไหมล่ะ
ข้าไม่มีเหรียญเลยนะ
ท่านไม่มีเหรียญ
อืม
อันเริ่มท่านเป็นปืนยาวของท่านไหมล่ะที่ห้อยอยู่ เพื่อนข้าพอดีไม่มี
ข้าให้ได้มากสุดแค่ตั๋วทองนะท่าน
หัวทองงั้นเลย
แต่ว่าทองอะไรล่ะ
หัวทองอะไรหมวกหรือเปล่าถ้าหมวกเดี๋ยวข้าเอาเอง
เสื้อโค้ทนะ
อืมเสื้อ
เอาให้ข้า
โอ้ใน
โค้ท
ดีกว่า
ซาลูนมีอะไรกินหรือเปล่านะ
ไอ้พูดอะไรนะ
ใครมันมาวะ
เสื้อโค้ทเหรอ
ใช่แล้ว
อย่างอื่นล่ะท่าน
เอาละเจ้าจะเดิมพันเป็นอะไรข้าให้เลือก ข้ามี เจ้าจะเดิมพันเป็นตั๋วทองใช่ไหมข้าก็มีเหมือนกันเอายังไงท่าน
ข้าก็มีตั๋วทอง
คิดว่าไงล่ะ ข้ามันจะเยอะไปไหมตั๋วทองน่ะหรือว่าเจ้ายินยอม
เจ้ายินดีไหมล่ะถ้าเป็นตั๋วทอง
ยินดีไหมล่ะถ้าเป็นตั๋วทอง
หรือว่าข้าว่า
ข้ายินดีนะ
เดี๋ยวเราเรียกพลเมืองแถวนี้มาเดิมพันดีกว่านะ
อืม
เดี๋ยวข้าให้เด็กละกันเด็กมันไม่โกงอยู่ละ
ของทั้งสองฝั่งจะอยู่ที่เด็กน้อยคนนั้นโอเคไหมท่าน
ไปแล้วเด็กมันก็ยืนอยู่นู่นมันไม่ได้ยินกับเราด้วย
แน่นอน
เอาละ ไอ้หนูเข้ามานี่เร็ว
เดี๋ยวข้าไปเลยไอเตี้ยก่อน
ไอ้หนูน้อย
ไอเตี้ย ไอเตี้ยเข้ามานี่สิ
อะไร ข้ามีชื่อไม่ต้องว่าข้าด้วย แต่ว่าข้าหิวข้าวนะมีข้าวให้ข้าไหม
ข้ามีถ้าเจ้าฟังข้าก่อน เดี๋ยวเจ้าเป็นกรรมการให้หน่อยได้ไหมพอดีสหายข้าจะดวลมีดกับ ไอ้กวกนี่
ข้าไม่ใช่กลัว
ที่ไหนอ่ะ
ข้าไม่รู้จักชื่อเจ้าข้าเลยเรียกว่าไอ้กวกเจ้ามีปัญหา
ที่ไหนที่ไหน
ข้าชื่อดอน
หรือเปล่า
ที่ไหนที่ไหน
ข้าไม่รู้ดอนไหนก็ไม่รู้ดอนอาเทโลหรือเปล่า
ไม่ใช่ดอนเซเลอารี
ดอนคอร์ลีโอเน่หรือเปล่าท่านฮะ
ดอนเซเลอารีนะ
เราไปซื้อผ้าเช็ดปืนแป๊บ
ท่านรู้จักผีบินหรือเปล่า
ด้วย
อืมคนละดอน
เออข้าว่าน่าจะใช่คนนั้นแหละนะ
เอาละ ท่านจะเดิมพันเป็นอะไรไอ้เตี้ย สลักอะไรบอก ลุงเข้าไปสิ
ข้าสลัก254น่ะ
สรุปท่านจะเดิมพันเป็นอะไรไหนท่านพูดให้ข้าฟัง
ตั๋วทองเสื้อโค้ทไงท่าน
รอบสุดท้ายตั๋วทองเสี่ยวโค้ดข้าขอดูก่อนนะ ข้ามีอยู่สามใบเป็นตั๋วทองถุงมือกระเป๋าแล้วก็ เป็นผ้าคลุมนะแต่ไม่ใช่โค้ท ท่านโอเคไหมถ้ามีสามใบนี้ท่านเรียกมาสักใบหนึ่ง
ขอเป็นกระเป๋าแล้วกัน
โอ
กระเป๋าได้
้
ไอเตี้ย สลักอะไร
ข้าชื่อบาสเตียน
<laughs>
254เอ้ย245
อ่าเดิม
ข้าให้ไปแล้ว
ก็หายไปแล้ว
อุ้ยตั๋วทองเหรอ
เอาละ เจ้าตรงไหนดีล่ะ
ละ หลังร้านไหมล่ะ
ได้เลย
หลังร้านไหมล่ะ มันไม่ได้ยินเสียงปืนอยู่แล้วไม่มีใครได้มาหรอก
จะทำอะไรอ่ะแข่งกันล้างจานเหรอ
มันเป็นมีดใช่ไหมล่ะ ท่านยินยอมไหม
ข้ายินยอม
ให้เตี้ยเป็นกรรมการให้มันยิงปืนขึ้นนัด3 เม็ดแล้วก็เริ่ม
ยิงปืนขึ้นฟ้านะขออภัยแทนด้วย
อันนั่นแหละ
ข้าตะโกนเอาได้ไหมอะข้าเสียดายกระสุนนะ
ยิงปืนขึ้นฟ้า ไม่ต้อง3 เม็ดเองเอาล่ะไปกันดีกว่าเจ้าเลือด
งั้น งั้น
เจ้าบาดเจ็บอะไรมาเจ้าพันแผลหรือยังข้าไม่มียาให้ท่านนะ
ชายขอกระสุนหน่อยสิ
หายเจ้าดูแผลตัวเจ้าด้วย
ได้เลย
ชาย ข้าขอกระสุนหน่อยเด็กพี่ชาย
เดี๋ยวข้าไป เอา
ข้า
ว่าไงนะ
ผ้าพันแผลก่อน
ขอกระสุนหน่อย
ได้เลยข้ารอในร้าน
เกะกะชะมัด
โอ้
กูแซวหมด
ต้องรอเขาตอบนะ
อืม
มันยังใส่ไม่ได้เลยนะ
นี่ท่านยังไม่หายเจ็บหัวไหล่กันอีกเหรอท่าน
โอ้เปล่านะข้ามีปัญหาเรื่องใส่กระสุนปืนไม่ได้นะ
ข้าจะหายแล้วนะ
ซื้อกระสุนไม่ได้
ท่านต้องยิงให้มันหมดก่อนท่านถึงจะใส่มันได้
ใช่เหรอ
ใช่แล้วล่ะ
ขอบคุณมากท่าน
โว้วข้ากลับมาแล้วล่ะ
ร้านปืนมันปิดน่ะ
เอาละพูดกันตรงนี้ให้คู่ต่อสู้เจ้าได้ยินด้วยว่าเจ้ายินยอมกับเสื้อโค้ทถ้าเจ้าเสีย
ยินยอม
อืมเจ้าแล้วข้ายินยอมอยู่แล้วเด็กน้อยของพวกนี้ของนอกกาย
ท่านน่ะยินยอมหรือเปล่า
อ่ะแล้ว ข้าชนะหรือเจ้าชนะไปผลครั้งนี้ให้มันจบ โอเคไหมท่าน
ได้เลยท่าน
ข้าจะไม่รังควานท่านเพราะแล้วท่านก็อย่ามายุ่งกับพวกข้าอีก
เข้าใจไหม
ข้าไม่ยุ่งกับท่านหรอก
ได้เลยถือว่า
เข้าใจตามนั้น
ข้าตกลง
ไปหลังร้าน
เอาล่ะไปไอ้เตี้ย ไอ้เตี้ยไปตามเข้าไป
ข้าบอกว่าข้าชื่อบาสเตียนบาสเตียนน่ะมันเรียกยากเหรอ ไม่ได้ข้าวโพดไหมข้าอยากกินข้าวโพดอ่ะ
ออกมายัง
ได้แล้วข้าได้กระสุนแล้วได้ทุกอย่างแล้ว
ได้เด่นไปได้ของทองอะไรอ่ะได้มายัง
อยู่กับไอ้เตี้ยอยู่กับไอ้เตี้ย ข้าเดิมพันไปแล้วน่ะ ในคอกได้ไหมท่าน
แบ่งไฟ แบ่งไฟแบ่งไฟแบ่งไฟ
คนละฝั่งคนละฝั่งเดี๋ยวข้าอยู่
เจ้าไม่เกี่ยวก็ออกไปสิเจ้าไม่เกี่ยวก็ออกไป ไม่เกี่ยวก็ออกไป พวกท่านพร้อมหรือเปล่า
เอาล่ะข้าพร้อมแล้วล่ะสหาย เรื่องมันเต็มแค่นี้ครับ
ฟังเสียงปืนนะสามนัด
ไอ้สหายไป
อย่าคิดจะลองดีนะสหายข้าเตือนไว้แล้ว
เอ้าไหนอะเดี๋ยววันข้าก็รอดูอยู่อะ ไม่ทำแบบนี้อะ
เนี่ย
มันไม่มีสัจจะในหมู่โจรหรอกนะสหาย
ข้าไม่มี ข้าไม่มีหรอกนะมาเดิมพันให้สหายข้าโดนข้าฟรีไม่ยอมหรอก
เอ้าอย่างนั้นเจ้าก็ ต้องเอาของมาแลกนะ
เอามาไอ้เตี้ยไม่งั้นข้าเจ้าทิ้ง
ขอข้าวได้ไหมล่ะข้าหิวข้าวอ่ะ
เออเลขอะไร
โว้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 
เอาใครเนี่ย
ข้า เจ้าจะมัดข้าเหรออย่าอย่าข้าไม่ดื้อ
ก็ต้องรีบไปก่อนที่มันจะตื่นมานะ
ไหนอะข้าว
126
มีแต่ขนมปังไม่มีสเต็ก
ให้ไว เอาละอันนั้น สหายข้า ว่าเราอย่าทำอย่างนี้กันบ่อยเลยข้ารู้สึกสงสารแต่ข้าก็ไม่สน
อย่าสนใจคนอื่นเพราะคนอื่นก็ไม่ได้สนใจเราสหาย
เขาว่าเราไป เกี่ยวกับไอ้พวกคนล่าสัตว์หรือเปล่าอ่ะแถวแถวแบ็ควอเตอร์น่าจะมีเยอะอยู่นะ
ข้าว่าเราควรจะออกเดินทางไปที่ไหนสักที่นะเพราะว่าสหายเราไม่มาเลย 3 ทุ่มแล้วล่ะท่าน
ใช่แล้ว
ใช่แล้วเอ้ยเจ้าให้มายังเนี่ยไอ้เตี้ย
ให้ไปแล้วอันนึงไม่ใช่เหรอ
โว้วดูเจ้าเด็กคนนี้สิ
ไอ้เตี้ย
ข้าขอสัก 1,000สิ
กระเป๋าข้า
ก็ได้ก็ได้ ให้ไปแล้วอ่ะ
หน้าก็กลมเหลี่ยมได้ไง
ใครหิวบอกข้านะข้ามี
ข้าหิวข้าหิว ข้าหิว
แม่งเอาทุกอย่าง
ข้ารอนี่
เจ้าไปอยู่กับไอ้เสื้อแดงไหมเอาทุกอย่างเนี่ย
ข้า
อืมฮะ
ข้าไม่ได้เอ่ยถึงเจ้านะ
โอ้เดี๋ยวแล้วล่ะท่าน